เบื่อฟิล์มดำนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นฟิล์มใสนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังการติดตั้งเสร็จนะครับคันนี้ ตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ อันเดิมเป็นฟิล์มสีดำนะครับ เจ้าของเบื่อนะครับ ติดเป็นฟิล์มใสสีฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นสเปคแสงส่องผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดฟิล์มเหมือนไม่ติดฟิล์มเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างฟิล์มนะครับ สีฟ้าใส ceramic blue นะครับ มาชมมุมมองภายในนะครับของฟิล์มใส เก้าสิบ ceramic blue นะครับนี่ครับใสสวยงามเลยครับ ครับผมผมจี PS2autoglass เชียงรายนะครับ มาดูรีวิวติดฟิล์มกรองแสงนะครับ ตัวสีฟ้าใสนะครับ เก้าสิบ ceramic blue นะครับ เป็นของยี่ห้อเทคนิคฟิล์มนะครับ ราคาติดตั้งนะครับไซส์รถเก๋งนะครับเก้า เก้าสิบ ceramic blue ก็คือเป็นฟิล์มฟ้าใสเซรามิกนะครับของยี่ห้อเทคนิคฟิล์มนะครับผมราคาติดตั้งรถเก๋งเนี่ยครับอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่ารับประกันถึง เจ็ด ปีนะครับผมสำหรับสายซิ่งนะครับสายสายซิ่งหรือว่าสาย clean นะครับรถคลาสสิกที่เบื่อฟิล์มดำนะครับติดฟิล์มใสนะครับตัวนี้เป็นเคลือบชั้นป้องกันเซรามิกนะครับทำให้ลดความร้อนได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าถามว่าติดฟิล์มใสร้อนไหมผมบอกได้เลยว่าร้อนแน่นอนครับแต่ว่าดีกว่าไม่ติดนะครับตัวนี้เสริมลุคให้กับรถนะครับผมสีเดียวเข้ากับสีรถเลยนะครับเทาโซนิกเนี่ยครับของ Honda นี่นะครับผม คันนี้นะครับติดตั้งรอบคันหน้าเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คันนี้นี่ติดเจาะสลูปมาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ติดไปแล้วเรียบร้อยนี่เป็นตัวอย่างของฟิล์มนะครับผมนี่ครับ ตัวใสสีฟ้านะครับมันจะอมใสสีฟ้าเล็กน้อยนะครับ มาดูขอบการติดตั้งนะครับนี่ครับ ฟิล์มอยู่ตรงไหนเนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะครับนิดนึงเนี่ยครับ หลายๆคนหรือหลายๆร้านนะครับหรือยิ่งแบบว่าเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นขอบฟิล์มไหมครับคือฟิล์มปกติเนี่ยขอบมันจะลงมาประมาณอย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลาเลื่อนขึ้นเนี่ยเขาจะกันขอบฟิล์มมันล่นนะครับแต่ว่าของเราติดตั้งเนี่ยเราติดตั้งชนขอบนะครับยิ่งเป็นฟิล์มใสเนี่ยครับมันจะคือมันไม่เห็นนะครับขอบมันเนี่ยมันไม่เห็นอยู่แล้วแต่เราก็ติดเต็มขอบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกติดฟิล์มดำหกสิบหรือแปดสิบเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยครับหรือรถใครหลายๆคนนะครับเราเลื่อนเลื่อนลงมามันจะไม่สวยเวลาเลื่อนกระจกลงมาเนี่ยครับถ้าเราติดแบบว่าไม่ชิดขอบเนี่ยมันจะไม่สวยนะครับอันนี้ของเราก็คือติดตั้งเต็มขอบหมดเลยนะครับผม นี่ครับ สีสันสวยงามใสแน่นอนโดนใจสายซิ่งสายคลีนแน่นอนครับ